มื้อนี้แหหรือสะดุ้งครับผมมื้อนี้
แหครับ
แห
ครับ
มื้อนี้ตกคนละจักบาท
60 บาทครับ
60 บาทไปได้เคยมาบ่ล่ะมึงนี่
เคยมาอยู่ครับ
เคยมาอยู่เนาะ
ครับนี่
เป็นในป่าโอเคบ่
โอเคอยู่ครับ
อ้าวสุดยอดครับ
ครับผม
เมื่ออันนี้เน้นปลาธรรมชาติ เป็นปลาประเภทใดครับข้าวที่แล้วที่มานี่
ครับผม ปลาสะแง่งครับ
ปลาสะแงงพี่น้องสุดยอดครับผม
ครับ กับปลาค้าวครับ
ปลาค้าวก็มี
แม่นครับ
เอาเข้ามาลุ้นกันนะพี่น้องเด้อปลาค้าวสิตัวใหญ่ซ้ำใดครับ ปีนี้ครับ ปีที่แล้วตัวใหญ่ปานใด
ประมาณ2 โลครึ่งครับ
2 โลครึ่งใหญ่สุดบ่
ครับผม
เอาสุดยอดครับผม
ครับ
เอาขอบคุณหลายๆมันหมันเด้อ
ครับครับ
ครับผมเอา
โอ้อันนี้บ่อันนี้ว่าไทยอีสานบ้านเฮา
ผู้นอนทาก็สงสัยเมื่อคืนเราไปกรีดยางเด็กบ่
เออแม่น
เอาคำว่าไปกรีดยางกันฟังหมอลำละบางช่วง
เอาฟอดอยู่เด้เมื่อกี้
เอาเนี่ยคือบรรยากาศพี่น้อง ก่อนที่เขาสีลงครับผม นี่นะครับน้องอยู่ใกล้ๆพี่น้อง สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
จ้า
มาทางไหนเนาะแม่เนาะ
มาตาทางคุณบรรดวง
บ้านดุง
คำชะโนด
อยู่คำชะโนด
จ้า
เออต่อมาตั้งแต่ยังโมงเลยแม่เนี่ยกินข้าวกินปลาไหมล่ะ เรียบร้อยแล้ว
จ้า
มากันจักคนละมือเนี่ย
ตี 3ค่ะ
มากันจักคน
หลายคนอยู่
หลายคนกลุ่มหนึ่งเลยเห็นปะ
ค่ะ
ป้าพี่น้องเอ้ยเนี่ยคือบรรยากาศในมื้อเช้าครับผมเข้าปลาให้กินแล้วเราว่าสั่นมาตั้งตี 3ว่าสั่นพี่น้องมาถาลงปลา เพื่อนว่าปลาหลายว่าสั่นอยู่บ้านนี่แหละพี่น้อง เอาเรียกว่าสุดยอดครับผมสะดุ้งซ้อมไปแล้วสะดุ้ง
ซ่อมเรียบร้อย
ซ้อมเรียบร้อยแล้วปะ
จ้า
กินข้าวไป
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วว่าสั่นเอามัน
จ้า จ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เกียรติสกลคนสว่างครับผม
เอาเกียรติสกลคนสว่างว่าสั่นว่า
<laughs> ครับผม
เอาตะมุนกับยูทูบเบอร์เนาะ
ฝากซ่องเลยนะครับเด้อ ครับผมครับผม
เอา สุดยอดครับผมเอาวิถีชุมชนว่าสั่นเอา
<laughs> เออ
พ่อกันหมดละครับ หมดละก่อนลงหมดละเอากินข้าวไว้เนาะแม่เนาะ
ครับผมครับผม
กินข้าวแล้ววะ
แล้ว
เรียบร้อยแล้วว่าสั่นพี่น้องอุปกรณ์พร้อมเฮาอุปกรณ์พร้อมไป
พร้อมแล้ว
สะดุ้งขาดหยุยไป
หยิบแล้ว
ของ ขาหลุดเอาขาไม้ใส่ไป
เตรียมไม้เบิดสุอยาง
ใส่ เปลี่ยนไม้สุยางพี่น้องเอ้ามันแม่มัน ป๊าดพี่น้องเบิ่งของไงครับ มาโพดจากของไงบาทเนี่ยเอ้า บ่เต็มของเยอะเมียบ้านนะมื้อนี้เด้อ บ่เต็มของบ่เมียบ้านว่าซั่น พวกล่ะพี่น้องบัตรละ60 บาทเบิ่งของพี่น้องว่ามันโอ่งแดงน้อยเอ้า นี่แหละครับผม ตอนนี้กำลังปรึกษาหารือกันอยู่พี่น้อง
ที่ผู้นั้นเจ้าจะกลับไป
ผิงไฟครับโมเมนต์ปรึกษาหารือกันพี่น้อง
กูไปกับอีหลาน
ผิงไฟผิงไฟอากาศหนาวครับผม
ไม่หนาว
จ้าสวัสดีจ้า
จ้า
กินข้าวไปเนาะ
กินแล้วค่ะ
ครับมาจากทางไหน
มาทางโพนพิสัยค่ะ
โพ
หนองคา
นพิสัยหนองคายพี่น้องป๊าดเพื่อนโพนพิสัยกับมาพี่น้อง
ย อ่า จ้า
เอามันมาได้ไหมเด้อ
ค่ะ
สุดยอด ทางนี้กาเล่นมือถือเนาะ คือโทรไปเพื่อลูกค้ามาโทรสั่งปลา
บ่เล่น
บ่นึกว่าลูกค้ามาโทรสั่งปลา
รอ บ่เล่นเพื่อเวลา
โอ้เล่นขาเวลาเขาจะลงจากโมงแม่มันนี่
รอเวลา 10 โมง
10 โมงหรือ4 โมงเช้า
10 โมง4 โมงเช้า
โอเคครับผมสะดุ้งก็มีตั้งแต่มืออาชีพทั้งนั้นพี่น้อง มือนี้มือสมัครเล่นก็บ่ค่อยมีปานใดครับ มีแต่มืออาชีพเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าก็ มือนี้รับรองว่าได้เห็นปลาขาวแน่นอนแล้วว่าซั่นพี่น้อง ปลาขาวก็จะได้เห็นปลาขาวก็จะได้เห็นพี่น้อง ปลาเพิ่นว่าปลาหลายว่าซั่น ปลาคือสิหนาวแห้งแต่
ไม่หนาวจ้า
ทั้งนี้แม่ บัดทั้งบุญก็ฮ้อนแต่
คนนี่ละหนาว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยหนาวว่าซั่น
บ่หนาวบ่หนาว
หนาวอยู่ครับหนาวอยู่
อากาศซ้ำนี่พอดี
พอดีเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้าพอดี
เอายายหนาวกว่านี้แต่มันลงยาก
แมน
ลงน้ำยาก
จ้า
เอา
ลงน้ำขึ้นโคกยังฮ้อนอยู่
<laughs> ทางนี้ก็กำลังนั่งถาอยู่พี่น้องเอาสวัสดีครับผม โอ้ยพี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้วแม่กินข้าวไป
อันกินแล้วได้จ้า
กินข้าวแล้วว่าซั่นเตรียมตัวแล้วมาเนี่ย
เตรียมแล้วจ้า
เตรียมตัวแล้วว่าซั่นสะดุ้งเน้นมาเนี่ย
จ้า
โอ้ บักใหญ่เลยบักสะดุ้งบักเนี่ย
จ้า
เอา
นี่บ่ลุงโบนั่น
ครับผม เอาเบิ่งกันพี่น้อง
ผู้เด้ออันสอนล่ำห่างสะดุ้งสอนล่ำอยู่พุ่นเด้ออีพ่อเอ้ย
สอนล่ามห่างสะดุ้ง <laughs> อุปกรณ์เขาพร้อมไปพร้อมไป บ่มันตอนสิลงนะอันกระซ้อนขาดบ่แม่นแนวเด้
บ่ขาดดอกเบิ้งละจ้า
บ่คันกระซ้อนขาดเนี่ยมันโลเด้ มันบ่ได้จักโตเด้ เอา ซ่อมแล้วว่าสั่นกระซ้อนขาดว่าสั่นพี่น้อง
ยินแต่เสียงบัดเห็นโตแล้ว
เอา นี่ครับบรรยากาศครับผม สะดุ้งกะเต็มน้ำมาโลดแหสิมีหมองวันบ่ละแหบัดเนี่ย เตี้ยอย่าว่าเจ้าสะดุ้งไปงุ้มหัวกันเด้อ
เออคันหน้าเรา
มันบ่แม่นแนวเด้
คืนร้ายก็สะดุ้งลงตั้งรถตัว <laughs> มันหนักได้สะดุ้ง
หากันกินข้าวกินปลาแล้วเราวะเตี้ยเอาเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมมันหมานะแม่เด้อเอาสุดยอด ตอนนี้กำลังเตรียมตัวพี่น้อง
ครับผม
เบิ่งบรรยากาศครับผมปานห่วงยางเจ้าขึ้นหน้าฮักถึงห่วงยางไหม โอ้ ปวดพ่อข้างแน่แต่เอา มีร้านขายของพร้อมพี่น้องขนาดไกลวันนี้กับพ่อค้ากับมาครับผม อยากกินนี่ยังกัดสั่งได้เต็มที่ครับ
เล็กเนี่ย
เอา ทางพี่ก็กำลังสิมาครับ ทั้งพุ่นก็หลงทางพี่น้องเอาอีแม่แล้วก็หลงทาง
วะข่อยลงเด้อนี่บ้านข่อยก็คัก
ไม่เอายังมาขายละแม่น่ะ
เอาแม่งกี่ซ่อน
แมงกีซ้อนว้ายบ่ธรรมดาแมงกีซ้อนมาขายพร้อมว่าซั่น มีแต่แนวขายแหละพี่น้องเอ้ยบ่มีแนวขอแล้วว่าซั่น <laughs>
ทางบ้านเพิ่นก็น้อยน้อยทาง
เออ
บ้านไหน
มึงสิไปด่ากล้าไปด่าอบตบ้านเขาอยู่ สวัสดีค่ะ
จ้า
ซ่องไหนเนาะ
ซ่องอันดี
ไทยอีสานบ้านเฮา
ไทยอีสานบ่
ทีมงานมาทางไหนเนาะเนาะ
หน่วยนี้ห้วยน้อยๆคือมาฮอด
มาจากพ้นพิสัยจ้า
พูดละโอ้มาจากพ้นพิสัย
จ้าพ้นพิสัย
อันนี้มันตะสว่างนี่แหละค่ะ
มาจากสว่างมื้อนี้
ก็อยู่นี่คือกันล่ะครับ
บุกปลาดงมามื้อนี้
แม่น
เออมาก็มายากๆดอก
มา ทางดำอยู่จ้า
เออมาก็มายากๆดอกมันเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง
แม่
ทางเลี้ยวหลายโพด
รถไล่เหมือนละ
แม่นครับผมครับผมเอาสู้สู้สู้แม่สู้
เด้อ
เอา
ครับสู้
เบิ่งกับข้าวเช้าพี่น้องแกงเส้นครับ
มื้อนี้ลงป่าลงป่าน้องว่างน้ำลิ้นเนาะ
มื้อนี้แม่ ว่างน้ำรินพี่น้อง
พี่น้อง เฮาทั้งหกหมู่บ่เฮ้ย
บ้านหยังบ้านหยัง
หกหมู่
น้องหมักแซวสองหมู่กุดขาสามหมู่คำไหลหนึ่งหมู่เป็นเท่าใดจะว่าเอา
จักหมู่ละหก
จักหมู่หกหมู่ มื้อนี้ลงน้องป่าร่วมกันเนาะน่ะ
ครับผม
สามหมู่บ้านแต่ว่าเป็นหกหมู่
เออสามหมู่บ้านพี่น้อง
ครับ อันพนักงานขายบัตรบ้านน้องหมักแซวด้วยนี่เด้อ
อันนี้ก็คือพนักงานขายบัตร
มาน้องหมักแซว
บ้านน้อง
ขายเบิดแต่ก่อนหมู่
เอ้าขายเบิดเกลี้ยงคือสิได้กินแกงเส้นวะเนี่ย
เอ้าก็ได้กินแกงแต่ต้องซื้อกินเองก็อัน
คือบ่เลี้ยง
ฝ่ายกองมาซ่าการเลี้ยงอยู่ข้าวโพดนะ
ข้าวโพดข้าวโพด
บ่มีก๋วยเตี๋ยวแม่จ้าจะย่าหนาค่อยลงเด้อค่อยอยากอาย
ไว้เอาลงเลยล่ะเนาะ
เต็มกล้องเลยแหละ จ้ากินกล้องเลย
เนี่ยคือบรรยากาศที่น่า เอาครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องไทยอีสานบ้านเฮาทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้กับพ่อกับลุงโบเก่านั่นแหละครับ มื้อนี้ลุงโบพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งการลงจับปลาอีกมื้อนึงพี่น้องอยู่ไสเราว่าซั่นอยู่ทั้ง อำเภอทุ่งฝนพี่น้องจังหวัดอุดรธานีครับผมเอ้ามื้อนี้ก็ จัดกัน3หมู่บ้านนะพี่น้องเด้อหม่องเดียวกันนี่แหละครับห้วยน้ำลินว่าซั่นพี่น้อง ต่อจากห้วยสงครามมาพี่น้องมีบ้านคำไหลครับผมบ้านกุดข่าแล้วก็บ้านดงบักแซวพี่น้อง3หมู่บ้านครับผมร่วมมือในการจัด งานในมื้อนี้ครับ เอามื้อนี้บัตรอยู่เท่าไหร่ว่าซั่น60 บาทพี่น้อง มื้อนี้เป็นหนองธรรมชาติครับผมปลาธรรมชาติครับเป็นห้วยเป็นฝายพี่น้อง ต่อมาจากห้วยสงครามพุ่นล่ะครับ เขาเรียกว่าวังน้ำรินว่าซั่นบนห้วยน้ำรินพี่น้องวังน้ำรินว่าซั่น ปลาหลายครับพี่น้องหลายทุกปีครับเพิ่นว่า เขาก็จะเบิ่งว่ามันสิแม่นความจริงส่ำใดครับ เอาพี่น้องตอนนี้ก็ใกล้หมดเวลาแล้วครับผม ตั้งฟอผู้ใหญ่บ้านยิงปืนแล้วครับผมเฮลงแล้วครับผม เอาสะดุ้งแรกแขกหมันครับแห่แรก สะดุ้งแรกสิเป็นจังไดครับผมเอาเบิ้งป่าครับพี่น้อง สามหมู่บ้านครับพี่น้อง เบิ้งกันครับผม เอา เนี่ยครับเนี่ยคือบรรยากาศครับผม ห้วย วังน้ำรินเนาะท่านพี่น้อง เบิ้งป่าครับผม โอ้เอา มา เอาพี่น้องเบิ้งป่าครับเบิ้งป่าครับ เอา ฟ้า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 ว่าท่าน <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาสอนครับสอนป่าพี่น้อง เอา ปวดโพกข้างแน่เอามันป่าอย่างนอกไปเนาะ เอา
ได้ปะล่ะค่ะ บ้านลูกบ้าน
แห่ครับแห่ครับ แห่แห่
เอาหัวป้าป้าเอาปลาตองก็เอา นั่นตักอยู่น่ะนะ
เอาปลานางครับปลานางครับ
อยู่ดีมีแห้งเด้อเจ้าบ่าวเจ้าสาวเด้อ
เอาตัวใหญ่กับรุดออกก็มีพี่น้อง
ได้ก็ได้นะ
เอา ถ้าบุญก็ได้ครับ
เอาพัดตัวไปไว้ได้เสียง นั่นในบ้านเนี่ย
เอายกเอายกเอายกเอาครับ เอามา เอาสักบีกับพ่อสักบีพี่น้อง เอา สักบีกับพ่อสักบีครับเอา ยกเอายกเอา เอา เอา มาแล้วครับตัวใหญ่ครับโอ้ยปลาข้าวพี่น้องปลาข้าว เอาปลาข้าวได้แล้วครับปลาข้าวครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้วครับตัวหนึ่งครับปลาข้าวครับ สุดยอดครับสุดยอดครับมามา เอาจะมีกระตักเอาแล้วครับ
โอ้ยบนแม่เจ้านั่นแม่
ปลายังเนาะ
ใกล้กัน
ปลายังเนาะปลายังเนาะ เป็นปลาข้าววะ
คุณพ่อคุณบนปลาข้าว
มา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 
ปลาข้าวคุณ
เอากำลังตักครับกำลังตักครับ กำลังตักครับเอาทางหุ่นครับงองแงงงองแงงเลยพี่น้องเอามามามา
นี่ใกล้ๆ
เอามาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ เอาตักเลยครับโอ้ยปลาข้าวครับเอา
พุ่นก็ได้
โอ้พี่น้องแตกแซวเลยครับปลาครับ
โอ้ยหัวไปยังไม่ได้ลง
เอา พากันได้กินพากันได้กินครับมื้อนี้
หัวไปยังไม่ได้ลง
บัตรละ60 บาทครับ
มันกับพ่อเก็บ
คนนะครับพี่น้องสรุงบุญครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยปลาขาวครับ มีปลาขาวแล้วก็มีปลาข้าวครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา
แต่จักโตมาแล้วนะ
ปวดโพกข้างแนว
เก็บเอาลูกหลานเก็บเอา
เอาได้ทั้งบุญก็ได้ครับได้แล้วครับ
แม่ป้านางนี่เห็นป่ะนี่ใกล้ๆฟังนี่เห็นป่ะ โอ้ยมันกับหมาแล้วป้านางตัวนึงกับกุ้มแล้ว วันไม่เท้าวันไม่เท้า
เอาตัวนี้ก็ได้ครับ ปลาขาวครับปลาขาวครับ
ป้านางแก้มแดงไปลูกกับไข่อยู่เด้
เอาได้แล้วครับปลาขาวครับห้องแล้วพี่น้องห้องแล้วครับห้องแล้วครับ
นั่นน่ะป้าตองนั่นป้า
ห้องแล้วครับห้องแล้วครับ
พุ่นเจ้านั่นน่ะเจ้านั่นน่ะ
เอา
อันแดงๆน่ะ
แม่นปลาข้าวว่าปลาหยัง
ป้าตองป้าตอง
เอา ปลาตองครับปลาตองครับบนปลาข้าวพี่น้อง เอามาแล้วครับปลาตองครับ
ไหนล่ะไหว้อยู่ไหนล่ะ ไปบ้านน่ะ บ้านปัญหารอบจะของเราจะได้สองรอบ
เอาได้แล้วปลาตองครับปลาตองครับ
เนี่ย
ตัวใหญ่อยู่
ตองครับตองครับ
โอ้ยสองเจ้านั่นพ่อนั่นนั่นนั่นเลี้ยงกันนี่นั่นเดี๋ยวป้าตองเมื่อทุกคนนั่น
โอ้ยปลาน้อยก็หลายครับ ประเภทปลาขาวพี่น้องหลายครับ เอา พอได้อยู่ได้กินแล้วครับ บัตรละ60 บาทครับ ถือว่าคึกคักกันเยอะครับพี่น้อง เบิ่งกันเรื่อยๆครับ
พ่อใหญ่อ่ะขน้องกับไปบ้านไก่เด็กหน่อยโอ้ยพ่อใหญ่ อาต้า บอกนายเฟรมมาฟังพี่แม่
เอาได้แล้วครับ
ใส่ได้ใส่ได้
เอามาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
ไอ้พ่อใหญ่เย็นนะแม่
เอามาแล้วครับมาแล้วครับอีกตัวหนึ่งครับ
ไป
เอาสองตัวเลี้ยงเลยครับ มา
เจ้าหรือสอง
สองตัวเลี้ยงเลยครับ เอาเบิ่งกันพี่น้อง เอาตัวนี้ครับกำลังตักอยู่พี่น้อง เอาเบิ่งกันครับผม มื้อนี้สะดุ้งใหญ่มั้มีครับมีแต่สะดุ้งน้อยพี่น้อง เอามา
โอ้ยนายคนก็ได้คนพูด
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา ได้ตักแล้วครับได้ตักแล้วครับ
ตัวบักใหญ่หนึ่ง
โคตรพวกครั้งนี้เอามา
เอาจับไปไว้ใส่บาดดิ จับไปจองมาไว้ใส่
เอาทั้งมุมก็ได้ครับ
ไว้ของใหญ่
ทั้งมุมก็ได้ครับมา
ผู้ใดก็เจ้าได้โอ้ได้
ได้กันเรื่อยๆสิละพี่น้องสะอ่อนครับปลาตองครับ ปลาข้าวเขามีปลาตองเขามีพี่น้อง
เอาคืนแม่พ่อใหญ่เจ้า โอ้ยหัวข่อย แล้วเสร็จจะป่าหน่อย ป่าใหญ่วันใด
เอาทั้งมุนก็ได้ครับมา สะดุ้งไก่ครับสะดุ้งไก่ครับ เอา โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอามา
ใกล้นี่ใกล้ๆนี่ป้า
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
นั่นพูดอะ โอ้ยไปถือแขนประตูนี่
มา เอาได้แล้วครับได้แล้วครับทั้งมุนก็ได้แล้วครับได้ตักแล้วพี่น้องได้ตักแล้วครับ มาเบิ่งกันเรื่อยๆครับผม ปลาน้อยก็หลายปลาใหญ่ก็มีครับ บ่ธรรมดาครับเอาสะดุ้งนี่ครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยมา ปลาน้อยกับปลากันละพี่น้อง เอาแล้วแต่ผู้มักปลาน้อยปลาใหญ่ครับหมันไปหมันมันคือว่า
ไปบ้านโอ้ยมันสิได้ปลาบ่ลูกเอ้ยซ้ำนั่น
เอาไม่แล้วครับสะดุ้งครับ มาแล้วครับสะดุ้งพี่น้องสะดุ้งมาแล้วครับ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 
โอ้ยปลายัง
เอา ได้ตักแล้วพี่น้องได้ตักแล้วครับ
นั่นน่ะ
บ่ค่อยชัดเจนอะไรพี่น้องมันบังครับ
ปลาตองปลาปลาตองปลาตองโอ้ปลาตอง
เอา ปลาตองครับปลาตองครับ
ก็มีคลิปแต่นั่น มันทำไรเนี่ยน่ะ ว่าแม่เท้าว่าแม่เท้าจะแม่นที่ดงสะดุ้ง
เอามายังเนาะวันนี้เนาะคือห้องแห้งแต่เนาะ บอนกองเขาตกน้ำบ่
ผู้ดับวุ้ยตัวบักใหญ่
สงสัย
ป่าเลี้ยง
บรรยากาศในความสุขวันนี้ครับ ทีมงานเรามีการบันทึกการแสดงสดไว้ด้วยนะครับจากทีมงานโอเคเรคคอร์ด เอาไว้ทำเบื้องก่อน
เอามาแล้วครับทั้งคุณครับมาแล้วครับเอาได้ตักแล้วครับพี่น้องได้ตักแล้วได้ตักแล้ว เอา มาได้ตักแล้วครับได้ตักแล้วครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นปลาตองครับ น่าจะครับ ราคาเนี่ยสะดุ้งกว่าแล้วพี่น้อง เอาได้ตักแล้วครับได้ตักแล้วครับ เอามันป่ายังเนาะเนาะ ป่ายังป่ายัง
อ๋อปลาตอง
ไหนเลยเนี่ยเพิ่งน้ำเนี่ยน้ำเนี่ยโอ้ เอาได้อุ้มขึ้นแล้วครับ โอ้ยเอามา ได้อุ้มขึ้นแล้วพี่น้องปลาตองครับ
โอ้ยนั่นนู่นนะพุนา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 ลากกินเราพุนาพู ปลาข้าวตัวนั้น
ปลาไหลเลยเนาะปลาไหลอยู่ดิ
หลายหลายหลาย หลายแล้วครับหลายแล้วครับ
จะฟ้าเบิดกรรมก้อนกรรมการเด้อการกินลูกชิ้นอยู่
กรรมการ เอา
อุ้ยผัวเขาได้ปลายังไง
เอานี่ก็ปลาตองอีกแล้วปลาตองนี่ก็ตองอีกแล้ว นี่ก็ตองอีกแล้วครับตองอีกแล้วครับปลาตองครับ
แหมันก็ว่านได้เท่าไหร่
เอา ปลาตองหลายครับพี่น้อง
เราผันบ่มักกระดูก หนึ่งสองเอ๊บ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  โอ้ยบ่ทันได้อยู่ เอาลงน้ำจักหน่อยมันจังเขา
เอา ได้ว่าจังหวะนี้ครับ แต่ปลาน้อยครับปลาน้อยครับพี่น้อง ข้างบนคือ
ได้บ่ได้ก็สร้างเอาไป
มวนกรุ๊ปเมฆกันแต่พี่น้อง
ปลาขึ้นบนปลาตรงนี้บ่
พวกเราเอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา
ไหนล่ะ
สมราคาสมราคา
สมราคาสมราคาว่าสั่นพี่น้อง
โอ้ยไม่ได้บ่ได้ซ้ำนี่ก็ถือว่าท่าน ให้มัดละร้อยมันก็จะไปเพื่อละหลายร้อย แต่มัก แต่บ่ได้ก็เก็บเพื่อเนาะ บ่ได้ก็ซื้อที่ไหน จะได้ไปตึก อ้าวคือกันก็ไปเก็บเห็ดหอล่ะพ่อเอ้ย
เอาพ่อได้อ้างเขาอยู่ที่อ้างเมียตัว
บ่ได้เอา ระวังลูกหลานระวัง
เจ้าเลยทำมีผู้เขาที่ไรเขาก็สิว่าไปเจ้า
ซื้อตื้มละไป เก็บเห็ดน้ำเขาเดียวแล้วก็ลงป่า
เก็บเบียร์ก็ไปเก็บเบียร์ก็ไปจอดที่ข้างหน้าป่าเนี่ย เที่ยว นั่งนั่ง
เอาเพราะอะไรครับจังหวะนี้ครับยำยำยำเลยพี่น้อง สะดุ้งทีครับ
ใส่ละพูดใส่ละอู้บ้าอู้บ้าพูดละ อิ้วเที่ยวน้ำเฉย
เอาสะดุ้งแล้วครับ
ว้ายนี่
เอา มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วครับปลาอย่างนอกไปอย่างนอก
ใส่ดอกนี้โอ้นั่นน่ะ
เอา
ยังยิงเอาแต่แม่เขาจะคือได้นานจังนั้น
ปลาเอิดพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับปลาตองไก่ไงครับ
ประกาศน้องเนี่ยบอกน้องคุณค่าโอ้น้อง มันลำลิ้นบรรลุค่า
เมื่อไหร่วันที่สอง
มีละ
อ๋อ
มีแม่บ้านลำลิ้นไหม
อ๋อ นี่ก็ประกาศไปแล้วครับผม
น้องมาลำลิ้นเด้อ
ครับ โอ้ เอาแม่แม่โอ้โหปลายังล่ะ ปลาโดบังปลายัง น้องเต้นเลยแล้วครับ
บอกไปเลยค่ะ นี่นะ นี่แม่นี่แม่
เอาปลายังไม่ลองปลายังครับปลายังครับ ปลายังครับปลายังครับ
เอา
เอาตองครับตองครับปลาตองครับพี่น้องปลาตองครับ
โอ้ยยายมันขาดเด้อยายมันหนีเด้อ เอาช่วยกัน ตรงนี้คนซอย มันเอาว่าได้พอตู้เขาได้มาล่างก็ตู้เนาะก็ได้ปลาข้าวตัวละ
แล้วมันจะเข้าความรู้นี่
ตัวละ4 โล อันเอาขึ้นมาเลยจังแหงมันกำมือมันซิกมือบาดเดียวลูกสับ เฮ้ยกำลังเอาซอย
เดี๋ยวมันใส่ยากนี่
เอานี่ก็ได้ครับ อันนี้ก็ตองอีกแล้วครับ เอาเนี่ยปลาตองเลยนะครับ ปลาดีพอเลยเดี๋ยว ปลาเป็นปลายังละพ่อน่ะ ปลา เอาอยู่ใส่ล่ะ โอ้ยสุดยอดครับผมเอา ไปต้อมมาอยู่หนาไฟพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา ได้แล้วครับได้แล้วครับ เอาได้คนละ น้อยครับ พ่อได้อยู่ได้กินพี่น้องเอา เอาอุ้มขึ้นมาอุ้มขึ้นมาอุ้มขึ้นมา กระพองเรามุดแล้วมุดอีกแล้วเนาะ โอ้หมานเราอีกแล้ววันนี้เอาปลาปรากฏนะว่าตัวไข่งามแต่ โอ้โห แหสิขาดเพราะแหพี่น้องน้ำค่อนข้างลึกหน่อยครับ โอ้เอามัน โอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาสุดยอดครับผมปลาตองใหญ่ครับได้อีกตัว สามตัวสุดยอดครับผม มันไปมันคือว่าอะไรพี่น้อง แล้วได้ปลากด มาได้หลายข้างแน่แต่ ปลานั่งบ่ ปลาที่โตเราไปหอบมาบ่เนี่ยเอา โคตรพวกเนี่ย ให้ปลานั่งพี่น้องตัวงามครับ เอาตองกายครับพี่น้องตองกายครับ มาแล้วครับตองกายครับ เอาข้างตักพี่น้อง เอาเรียบร้อยครับผม เอาพี่น้องผู้หมานครับผู้หาปลาหมานพี่น้องเอาเบิ้งเสี้ยนสะดุ้งเฮา เอาเบิ้งปลาครับผม บัตรละ60 บาทครับ เอา โอ้ ปลาตองครับปลาตองครับ เห็นไกลๆนึกว่าปลาข้าวว่าแม่นครับปลาตองครับพี่น้อง เอา วันนี้เพิ่นก็สิได้กำไรหรอกพี่น้อง เอา ปลานางโลละ350โอ้ตรงงามดีพี่น้องปลานางครับ งามอยู่ เอาปลาตอง อันนี้เสี้ยนสะดุ้งเลยพี่น้องเด้อ เอาตึกอยู่หน้าฝายครับ โอ้ปลาตองครับตรงงามเลยครับ สี่ตัวว่าสันพี่น้อง เอาสุดยอดครับ
เอาเธอก็ได้ประเด็นอันนั่งงาม เธอไม่มีตาช่าง กับโพด
แต่ว่านี่ก็ได้อยู่ครับ หลังจากล่มไปลงไปลอยตุ๊บปองตุ๊บปองอยู่ครับพี่น้องน้ำท่วมหัวครับ กับพ่อได้อยู่ได้กินครับผมบัตรละ60 บาทครับพี่น้อง เอามึงให้ของเราครับ แล้วขาบอยู่ว่าสันพี่น้องเอ้ยเอา ในสู้ป่ารถ เอาพ่อได้อยู่ได้กินครับ บัตรละ60 บาทครับพี่น้อง พ่อได้อยู่ได้กินครับปลาขาวครับพี่น้อง
ใหญ่อยู่เด้นั่นพ่อใหญ่หนึ่งร้อยไปกำลังอุ้มสะดุ้ง เอออุ้มสะดุ้งขึ้นอยู่
อ๋อปลาตัวใหญ่ครับพี่น้องปลาตัวใหญ่ครับ
อยู่นั่นอยู่มุมพอดี ปลาตองปลาตอง ตองบ่
ตองใหญ่ครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยเอา โคตรโป้เนี่ยสุดยอดครับสุดยอดครับ เอาดีใจมั้ยเราพี่น้องพวกเขาเจ้าได้ปลาตองใหญ่ครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยสุดยอดครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ก็ หลายคนก็เริ่มขึ้นจากน้ำแล้วล่ะครับผมลงประมาณ2 ชั่วโมงตอนละพี่น้อง ปลากา รู้สึกว่า ปลาก็ยังอยู่แหละครับแต่ว่ายังบ่หลายพี่น้อง ตอนนี้ก็ บ่ละครับยังวานยังยกสนุกกันอยู่เลยพี่น้องเด้อ เอาห้วยน้ำลิ้นว่าซั่นพี่น้อง เอา3หมู่บ้านมีหมู่บ้าน มีหมู่บ้าน กุดข่าว่าซั่น บ้านดงบักแซว บ้านคำไหลครับ3หมู่บ้านครับพี่น้องน้องนี่ครับ เขาจะรับผิดชอบรวมกันครับผม บาทละ60 บาทครับพ่อได้อยู่ได้กินว่าซั่นพี่น้อง เอา อย่าลืมนะครับเด้อขันมักคลิป สนุกสนุกแบบนี้อย่าลืมติดตามชมทั้งช่อง YouTube ไทยอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อหรือบอกว่าทั้งแฟนเพจ Facebook ไทยอีสานเฮากันเลยพี่น้อง อีกช่องหนึงก็ของลุงบัวขอฝากนะครับ ไทยอีสานฟิชชิ่งคลับนะพี่น้อง อย่าลืมเปิดเบิ้งนะพี่น้องเด้อไทยอีสานฟิชชิ่งคลับเปิดให้เบิ้ง เปิดเบิ้งให้ลุงบัวด้วยนะครับฝากเลยพี่น้องเด้อ เอาขันมักคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดตามให้น้ำเด้อนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานทุกคนละพี่น้องเอาพอกันในมือหนาได้อพี่น้องเด้อ วันนี้ลุงโบขอตัวพ่อแม่พี่น้องเมื่อวานซะก่อนพอกันมื้อหน้าพุละ จากสีน้องใดก็ค่อยว่ากันครับผมวันนี้ลุงโบขอขอบคุณหลายๆที่ตามชมขอบคุณครับ